แม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในโลกหลายคนนับจากอดีตจวบจนปัจจุบัน ร่างทฤษฎีและความน่าจะเป็นมากมายขององค์การกำเนิดของโลก แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่มีหลักฐานสนับสนุนมากพอที่จะกล่าวได้อย่างมั่นใจว่า นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน สิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีมนุษย์ด้วยซ้ำ ทฤษฎีซึ่งเป็นที่นิยมมีอยู่ 3 ทฤษฎีได้แก่ 1. ทฤษฎีโปรโตพลาเน็ต Protoplanet ซึ่งกล่าวว่าอวกาศมีกลุ่มหมอกฝุ่นและก๊าซลอยอยู่เป็นจำนวนมากเมื่อแรงดึงดูดของมวลต่างๆเกิดขึ้น จึงทำให้กลุ่มก๊าซจับตัวกันเกิดการบีบอัดเข้าจุดศูนย์กลาง โดยเกิดขึ้นในหอหลายจุดทั่วอวกาศ และในแต่ละจุดนั้นมีดาวฤกษ์แบบดวงอาทิตย์เกิดขึ้น และเมื่อมีแกนกลางของแรงดึงดูด สสารที่อยู่โดยรอบก็เริ่มโคจรและจับกลุ่มกันจนกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ที่โคจรรอบดาวฤกษ์กลายเป็นระบบสุริยะที่มีอยู่ทั่วไป 2. ทฤษฎี Planetesimal Planetesimal ซึ่งกล่าวว่าโลกแยกตัวออกจากดวงอาทิตย์เพราะมีแรงดึงดูดจากดาวดวงอื่น ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าและแรงดึงดูดมากกว่าเคลื่อนผ่าน จึงทำให้เกิดการแยกของมวลหลุดออกมากลายเป็นโลก รวมถึงดาวเคราะห์อื่น ๆ ในระบบ 3. ทฤษฎีเนบูลา เนบูลา เป็นทฤษฎียอดนิยมที่สุดซึ่งคล้ายกับทฤษฎีโปรโตแพลเนต แต่ว่าการรวมตัวของกลุ่มก๊าซและฝุ่นหมอกในอวกาศเริ่มต้นจากการหดตัวและหมุนอย่างช้าๆก่อนที่จะเพิ่มความเร็วขึ้นหลังจากเกิดจุดศูนย์กลาง แรงดึงดูดที่จุดศูนย์กลางทำให้มีความร้อนเกิดขึ้น และเมื่อดาวฤกษ์เกิดขึ้นดาวเคราะห์ที่เกิดจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นโดยรอบก็เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน